สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูไพโรจน์ ผาสวรรณอีกแล้วนะครับ ในรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณนะครับ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งครับ วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของการออกแบบ และเขียนโปรแกรมที่มีการวนซ้ำด้วยคำสั่ง do while นะครับ ในบทนี้นะครับเราเริ่มเรียนรู้ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งมีทั้งโปรแกรมภาษา Java และก็ภาษา C นะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับ ว สี่จุดสอง ครับ ตัวชี้วัด ว สี่จุดสอง ม หนึ่งทับสอง ครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ หนึ่ง อธิบายเกี่ยวกับการออกแบบและเขียนโปรแกรมที่มีการวนซ้ำด้วยคำสั่ง do while สอง นะครับ วิเคราะห์โจทย์นะครับ และผังงานแสดงขั้นตอนการเขียนโปรแกรมวนซ้ำด้วยคำสั่ง do while และ สาม นะครับ มีความกระตือรือร้นในกิจกรรมการเรียนรู้ครับ เอาละครับเด็กๆ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงนะครับ เริ่มต้นเลยครับ การเขียนโปรแกรมด้วยคำสั่ง while นะครับ เป็นการโปรแกรมวนซ้ำแบบใดครับ ยังจำได้ไหม เช็คเงื่อนไขตอนไหนครับ เช็คเงื่อนไขตอนแรกก่อนนะครับ แล้วถึงทำไมครับ ถ้าตรงตามเงื่อนไขจึงไปทำงานนะครับ ตามที่เราระบุไว้นะครับ แต่ถ้าทำไมครับ ไม่ตรงตามเงื่อนไขทำไมครับ ก็ทำคำสั่งอื่นนะครับ นอกลูปนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการนะครับ เขียนโปรแกรมในลักษณะที่ทำงานก่อนหนึ่งรอบ ค่อยตรวจสอบเงื่อนไขแล้วครับ จะต้องใช้คำสั่งใดครับ ใช้ while ไม่ได้แล้วสินะครับ แล้วใช้แบบใดดีครับ ได้ไหม น่าจะได้ใช่ไหมครับ นั่นก็คือใช้คำสั่ง do while ครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าจุดที่ทำไมครับ จุดที่ตรวจสอบเงื่อนไขจะแตกต่างกันนะครับ จะสังเกตเห็นในผังงานนะครับ จะเริ่มทำงานไปก่อนนะครับ แล้วค่อยทำไมครับ ตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ หากตรงตามเงื่อนไขก็จะวนซ้ำ แต่ถ้าไม่ตรงตามเงื่อนไขก็จะออกจากลูปนะครับ ไปทำงานคำสั่งถัดไปครับ เอาละครับเด็กๆ คราวนี้นะครับ ลองนำแนวคิดการใช้คำสั่ง do while นะครับ มาปรับใช้กับสถานการณ์โจทย์ดูนะครับ เมื่อมีเครื่องดื่มชนิดใหม่นะครับ ผู้บริโภคมักจะลองซื้อมาบริโภคก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่ารสชาติถูกใจทำไมครับ เราก็จะซื้อซ้ำอีก แต่ถ้ารสชาติไม่ถูกใจ เราก็คงไม่ซื้อซ้ำนะครับ หลักการนี้นะครับ ลองมาเขียนเป็นผังงานหน่อยครับ ได้ไหมครับ เริ่มต้นทำไมครับ ต้องต้องลองซื้อมาบริโภคก่อนนะครับแล้วก็ทำไมครับตรวจสอบเงื่อนไขว่ารสชาตินั้นถูกใจหรือไม่ถ้าถูกใจทำไมครับก็จะวนซ้ำกลับไปซื้อใหม่นะครับแต่ถ้าไม่ถูกใจก็คงทำไมครับไม่ซื้อแล้วนะครับ เอาละครับคราวนี้ลองมาประยุกต์ใช้นะครับในเรื่องของการหาพื้นที่นะครับในรูปเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับบ่งบอกถึงอะไรครับด้านกว้างด้านยาวนะครับแล้วก็คำนวณพื้นที่ออกมาแต่สถานการณ์โจทย์เรามีความพิเศษครับ ให้คำนวณหานะครับโดยการป้อนค่าความกว้างและค่าความยาวเข้ามานะครับแล้วทำไมครับรับค่าไปเรื่อยๆ พอแสดงผลลัพธ์แล้วนะครับถ้าเกิดว่าค่าที่ป้อนเข้ามานั้นไม่ใช่ศูนย์จะทำไมครับจะทำการวนซ้ำกลับไปคำนวณนะครับ รอบถัดไปทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะป้อนค่าศูนย์เข้ามานะครับน่าจะได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นลองมาออกแบบกันดูครับ ตัวแปรที่เราใช้นะครับจะมีค่าความกว้างนะครับ width แล้วก็ height นะครับส่วนสูตรที่คำนวณก็คืออะไรครับ พื้นที่เท่ากับ กว้างคูณยาวนั่นเองนะครับได้แล้วนะ มาเริ่มทำการวิเคราะห์โจทย์เลยครับอย่างแรกโจทย์ต้องการหาพื้นที่สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับข้อมูลที่ต้องนำเข้ามีอะไรบ้างครับ อย่างแรกก็คือจำนวนเต็มของ ขนาดความกว้างนะครับดูดีๆนะในโจทย์ระบุชัดเจนนะครับว่าเป็นจำนวนเต็มนะครับอย่างที่สองก็คือความยาวนะครับแล้วต้องมีการตรวจสอบนะครับการวนซ้ำนะครับว่าป้อนค่าศูนย์เข้ามาหรือยังนะครับข้อมูลที่ต้องการให้แสดงผลครับนั่นคืออะไรครับ นั่นก็คือพื้นที่ที่คำนวณได้นั่นเอง นะครับตอนนี้น่าจะได้แล้วนะครับ วิธีการประมวลผลครับหลังจากที่รับค่าเข้ามาต้องนำมาทำอะไรบ้างครับอย่างแรกก็คืออะไรครับกำหนดตัวแปรนะครับมารองรับค่าของความกว้างนะครับนั่นก็คือตัวแปรเราตั้งชื่อว่าเป็น width นะครับป้อนเข้ามานะครับอย่างที่สองครับเป็นค่าของความยาวนะครับ ต่อไปครับรับค่าอะไรครับค่านี้จะเป็นการตรวจสอบเงื่อนไขครับว่าจะวนซ้ำหรือไม่นะครับนั่นก็คือเราตั้งชื่อเป็นตัวแปรโอเคนะครับ ลำดับถัดไปครับ รับค่าเข้ามาแล้วก็ประมวลผลนะครับค่าที่ได้ก็คือ width คูณ height เป็นค่าของพื้นที่หรือว่า area นั่นเองนะครับแล้วก็แสดงผลออกมานะครับสุดท้ายก็คือรับค่าโอเคเข้ามานะครับ ถ้าเกิดว่าค่าที่โอเค ป้อนเป็นศูนย์ทำไมครับจบการทำงานออกนอกลูปได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่เท่ากับศูนย์ก็วนซ้ำกลับไปใหม่ เอาละครับเด็กๆลองเขียนเป็นลักษณะของผังงานดูนะครับเริ่มต้นจาก start ครับ กำหนดค่าตัวแปรนะครับก็จะมี width มี height แล้วก็โอเคนะครับ รับค่าเข้ามานะครับค่า width ค่า height นะครับแล้วก็อะไรครับนำมาประมวลผลนะครับคำนวณนะครับนำสองค่ามาคูณกันก็จะได้ผลลัพธ์นะครับแล้วก็ทำไมครับมีการตรวจสอบด้วยว่าจะคำนวณต่อไหมหรือว่าจะจบการทำงานเลยนะครับนั่นก็คือเราใช้ค่าของตัวแปรโอเคนะครับแล้วก็นำค่านั้นไปทำไมครับตรวจสอบนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่เท่ากับศูนย์ ทำไมครับก็จะวนซ้ำกลับไปนะครับแต่ถ้าเป็นศูนย์ทำไมครับก็จบการทำงานเลยนะครับ เอาละครับเด็กๆเด็กๆสังเกตดูไหมครับว่าการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับเป็นคำสั่ง do while นะครับถ้าเทียบกับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะครับก็คือคำสั่ง while นั้น มีความแตกต่างกันอย่างไรครับ ตรงไหนครับ ตรงที่คำสั่ง while นั้นจะทำไมครับตรวจสอบเงื่อนไขก่อนถึงจะทำไมครับทำคำสั่งในการวนซ้ำใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็น do while จะทำคำสั่งไปก่อนหนึ่งรอบนะครับแล้วค่อยตรวจสอบเงื่อนไขนะครับถ้าเป็นจริงจึงจะวนซ้ำแต่ถ้าไม่จริงก็ทำไมครับออกนอกลูปเลยนะครับ เราลองเปรียบเทียบในเรื่องของผังงานกันนะครับสองแบบนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างของคำสั่ง while นะครับสังเกตว่าอะไรครับเริ่มต้นที่เงื่อนไขก่อนนะครับแต่ถ้าเป็นกรณีของ do while ทำไมครับทำคำสั่งก่อนนะครับแล้วค่อยทำไมครับตรวจสอบเงื่อนไขถ้าจริงจะวนซ้ำแต่ถ้าเป็นเท็จทำไมครับออกนอกลูปเลย เอาละครับเด็กๆหลังจากที่เราได้ศึกษาค้นคว้าแล้วนะครับคุณครูจะมอบหมายให้พวกเรานะครับค้นคว้าและก็รวบรวมข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของการออกแบบและการเขียนโปรแกรมนะครับที่มีการใช้ตัวแปรเงื่อนไขและการวนซ้ำด้วยคำสั่ง do while นะครับอาจจะจากหนังสือเรียนจากอินเทอร์เน็ตหรือแหล่งการเรียนรู้อื่นๆก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆสิ่งที่เราได้เรียนรู้ไปนะครับในบทเรียนนี้นะครับในเรื่องของการออกแบบและเขียนโปรแกรมที่มีคำสั่งวนซ้ำแบบ do while นะครับจะมีการทำงานก่อนหนึ่งรอบใช่ไหมครับแล้วค่อยตรวจสอบในส่วนของเงื่อนไขหากเป็นจริงก็จะวนซ้ำนะครับแต่ถ้าเป็นเท็จทำไมครับก็จะออกนอกลูปไปเลยนะครับ หลังจากที่เด็กๆนะครับไปสืบค้นข้อมูลมาแล้วนะครับให้พวกเราส่งตัวแทนออกมานำเสนอผลงานของเรานะครับที่หน้าชั้นเรียนนะครับร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับเพื่อขยายความรู้ร่วมกันครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆตอนนี้นะครับเราได้ศึกษานะครับพื้นฐานในการใช้คำสั่ง do while นะครับซึ่งเป็นคำสั่งในการวนซ้ำอีกรูปแบบหนึ่งนะครับวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างครับ ลองมาสรุปร่วมกันนะครับนะในกลุ่มนะครับแล้วดูนะครับว่ากิจกรรมกลุ่มที่คุณครูมอบหมายไปนะครับเด็กๆมีส่วนร่วมมากน้อยเพียงใดนะครับอย่าลืมนะครับกิจกรรมเหล่านั้นจะเป็นทำไมครับ จะเป็นส่วนที่ฝึกปรือฝีมือของพวกเรานะครับ ให้มีความเชี่ยวชาญ และก็เข้าใจอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้ว อย่าลืมนำความรู้และทักษะนะครับ เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมที่มีการวนซ้ำด้วยคำสั่ง do while นะครับ ไปออกแบบและพัฒนานะครับ เพื่อใช้ในการแก้ปัญหานะครับ ของเราเองหรือของสังคมนะครับ หรืออาจจะทำในรูปแบบของโครงงานนวัตกรรมนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ผลงานอย่าเก็บไว้นะครับ เผยแพร่สู่สาธารณะต่อไปด้วยนะครับ ครั้งหน้านะครับ เราคงต้องนำความรู้เรื่องนี้นะครับ มาลงมือเขียนโปรแกรมจริงๆนะครับ จะน่าสนใจขนาดไหนคงต้องติดตามกันใหม่นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ